เอายังไงกันดีเด็กผี ฮะ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์เมื่อคืนที่ผ่านมาเขาส่งสารท้ารบแมนยูมาแล้วนะ ว่าถ้ารอบห้าได้เจอกันเนี่ยไม่ติดไม่มีปัญหาเราอยากไปเยือนพลีมัธที่บางพลีไหมล่ะก็หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบสี่เนื่องจากสโมสรแถวบางพลีอย่างพลีมัธทีมบ๊วยของศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสร้างผลงานพลิกล็อกกันน่าดูแบบถล่มทลายด้วยประตูชัยจากจุดโทษในนาทีที่ ห้าสิบสาม เอาชนะทีมจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลไปได้แบบเข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีที่ทีมจากดิวิชั่นรองเอาชนะจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกใน เอฟ เอ คัพได้นับตั้งแต่วีแกนเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบแปด โดยหลังจบเกมไรอันฮาร์ดี้กองหน้าของพลีมัธคนยิงพาทีมชนะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าในรอบต่อไปเนี่ยพวกเขาอยากเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมแชมป์เก่าไปเลยโอ้โห จะฆ่ายักษ์สองทีมรวดแบบนี้ก็ไม่ไหวนะเธอโดยฮาร์ดี้นักเตะชาวสกอตแลนด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีบอกว่ารอบต่อไปผมต้องการเจอกับยูไนเต็ดพาพวกเขามาที่นี่เลยแต่ว่าวันนี้จะถูกจดจำในประวัติศาสตร์ของสโมสรเรามันคือเกมที่เราจะไม่มีวันลืมและเป็นสิ่งที่คุณใฝ่ฝันเมื่อเริ่มอาชีพนักฟุตบอลเราเจอคู่แข่งระดับพรีเมียร์ลีกและสามารถเอาชนะได้โดยผมเป็นคนยิงประตูชัยนั่นคือความทรงจำที่จะอยู่กับผมไปตลอดกาลส่วนมิรอนมุสลินกุนซือของพลีมัธก็ถูกถามถึงความรู้สึกว่าถ้าหากจับฉลากเจอกับแมนยูตามความต้องการของลูกทีมจริงๆเขาจะว่ายังไงซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าผมไม่สนแล้วว่าจะเป็นใครถ้าหากเป็นยูไนเต็ดเราก็ยิ่งกว่าพร้อมที่จะต้อนรับพวกเขาโดยฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบห้าหรือว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายจะมีการจับฉลากกันในวันนี้ก็รอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่มันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวที่น่าสนใจมากๆนะเป็นอะไรที่น่าพูดถึงมากๆถ้าสรุปสุดท้ายคนจับมือดีให้พลีมัธเจอกับแมนยูอีกรอบคือถ้าพูดกันตามหลักความเป็นจริงอะเนาะรอบที่ห้าเหลือแค่สิบหกทีมสุดท้ายถ้าแมนยูจับเจอพลีมัธจริงๆมันก็ดูจะเป็นงานที่ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเผลอๆอาจจะเป็นงานที่เบาสามารถผ่านไปได้สบายก็ได้แต่ถ้าตามความรู้สึกด้วยฟอร์มการเล่นของแมนยูช่วงนี้ที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ความสม่ำเสมอไม่มีนะสภาพจิตใจก็ไม่รู้จะเป็นยังไงส่วนทางพลีมัธเนี่ยโอ้โหมั่นใจเต็มร้อยจะรอดอยู่เดอะแชมเปี้ยนชิพต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือเปล่าไม่สนแล้วแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาสามารถเข้าสู่รอบลึกๆของ เอฟ เอ คัพต่อไปได้แถมชนะทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูได้เนี่ย มันก็สุดยอดอ่ะคือเอาง่ายๆตอนนี้อยู่ที่ใจแล้วถ้าแมนยูเจอพลีมัธจริงๆจะไหวหรือเปล่าส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลแล้วก็เด็กหงส์ถ้าพูดกันตามตรงความรู้สึกมันก็ผิดหวังอะเนาะอุตส่าห์เจอพลีมัธแล้วแหมมันก็น่าจะผ่านไปได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไร สรุปสุดท้ายโดนเขาตบร่วงไปซะก็ไม่เป็นไรครับ สี่ถ้วยหายไปถ้วยเดียวไม่ต้องห่วงคาราบาวครับเนี่ยเข้าชิงไปแล้วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมเนี่ยโอ้โหก็นำจ่าฝูงมาตลอดเข้ามาแบบหล่อๆส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษอันนี้ขนมสบายๆนำจ่าฝูงยาวๆจนคว้าแชมป์แน่นอนเพราะฉะนั้นสามถ้วยที่เหลือยังมีลุ้นสุดๆไม่ต้องห่วงเด็กหงอาจจะทริปเปิลแชมป์ก็ได้แล้วไอ้ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ช่วงหลังๆหรือว่าบอลถ้วยเนี่ยแหมมันชอบมีเรื่องราวเทพนิยายอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยก็หวังว่าเทพนิยายพลีมัธจะไม่มาเกิดกับแมนยูและลิเวอร์พูลในฤดูกาลเดียวนะจ๊ะ <laughs> อ้าวเด็กผีคิดเห็นยังไงฮะพลีมัธเขาอยากเจอเราเราพร้อมเจอเขาหรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะ